ความคิดสร้างสารรค์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างส,างสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสวยๆเพลงดีๆหรือเทคโนโลยีล้ำๆแน่นอนว่าเมื่อความคิดสร้างสารรค์นั้นมีมูลค่ามากขนาดนี้มันจึงกลายเป็นทรัพย์สินที่เราคุ้นหูกันว่าทรัพย์สินทางปัญญาแน่นอนว่าเมื่อมีทรัพย์สินก็จมพคนที่ต้องมีเหล่ามิจฉาชีพจ้องจะขโมยความคิดที่มีมูลค่าเหล่านี้ที่เราเรียกกันว่าการก๊อปปี้นั่นเองเพราะอย่างนี้แหละครับเราจึงมีกฎหมายลิขสิทธิ์มาปกป้องความคิดสร้างสารรค์ของเราจากขโมยพวกนี้ไงละ่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์กันก่อนลิขสิทธิ์คือสิทธิที่ะเบียนผู้เดียวในการกระทำการใ,ใดๆกับผลงานที่ตนได้สร้างสารรค์ขึ้นนั่นก็หมายความว่ามีแค่เราคนเดียวที่จะสามารถขายให้เช่าดัดแปลงหรือทำอะไรก็ตามกับความคิดสร้างสารรค์ของเราบางคนอาจจะคิดว่าลิขสิทธิ์จะต้องจดทะเบียนซะก่อนเราขอบอกไว้เลยว่าผิดครับมาเรามาลองทำความเข้าใจกับเรื่องลิขสิทธิ์กับเรื่องของนายคนนี้กันดูในต้นหนุ่มนักวดาดภาพประกอบ มีสไตล์ภาพวาดและคาแรคเตอร์ของตัวเองชัดเจนได้สร้างแฟนเพจรวบรวมผลงานให้มีคนมาเข้าชมโดยภาพวาดพวกนั้นก็ไม่ได้มีไว้ขายในต้นก็เลยไม่ได้ใส่ลายเซ็นหรือเครดิตไว้บนรูปจนบางคนสงสัยว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราขอบอกเลยว่ามีครับเพราะตามกฎหมายลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างผลงานขึ้นมาและภาพวาดของในต้นเนี่ยก็จัดอยู่ในงานศิลปกรรมซึ่งจัดเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย ายต้นก็จะมีลิขสิทธิ์ภาพวาดของตัวเองไปตลอดชีวิตหรือแม้แต่ในต้นเสียชีวิตไปลิขสิทธิ์ก็จะมีอายุต,ต่อไปอีก50ปีเชียวนะแล้ววันหนึ่งนายตุ่มตามที่แต่เดิมเป็นแค่คนที่เข้าไปกดไลค์เพจติดตามงานของในต้นเกิดหัวใสนําภาพวาดของายต้นไปสกีนลงเสื้อยืดเพื่อขายเพราะนายตุ่มตามคิดว่างานของในต้นไม่มีลิขสิทธิ์เพนาะในต้นเจ้าของผลงานไม่เห็นเข้าก็สามารถฟ้องนายตุ่มตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้ทันทีหลายคนน่าจะคุ้นผูกกับคํานี้ ซึ่งตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์คือการทําซ้ําดัดแปลงเผยแพร่ง,งานต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ที่ทําจะต้องรับโทษอาญาและจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยแต่ถ้าย้อนกลับไปนายตุ่มตามติดต่อซื้อภาพวาดของในต้นให้เรียบร้อยเพื่อมาสกรีนลงบนเสื้อยืดของตัวเองไว้ใส่เล่นๆแค่ตัวเดียวแต่ในต้นได้ไปเจอนายตุ่มตามกาลังขายเสื้อยืดลายภาพวาดของตัวเองในตลาดนัดซะอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้ในต้นสามารถฟ้องนายตุ่มตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกันเพราะนายตุ่มตามไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไป แต่พอสืบไปสืบมากลับพบว่าเสื้อยืดที่ขายอยู่ในตลาดไม่ใช่ฝีมือของนายตุ่มตามแต่เป็นฝีมือของร้านสกรีนเสื้อที่นายตุ่มตามไปใช้บริการโดยแอบ,บก๊อไฟล์ไปผลิตและขายกันเองเงียบๆถ้าเป็นแบบนี้ร้านสกีนเสื้อก็มีความผิดเต็มๆคนเดียวส่วนในต้นก็สามารถฟ้องด้ยค่าเสียหายจากร้านสกรีนเสื้อหัวหมอได้ทันทีถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะกังวลว่าและที่เรากดแชร์ภาพจากเพจหลักจะโดนฟ้องกับเขาไหมเนี่ยเราขอบอกเลยว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดแน่นอนครับ เพราะการแชร์ภาพถือเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามกฎหมายนั่นก็คือติชมวิจารณ์หรือแนะนําผลงานโดยรับรู้ความเป็นเจ้าของแต่ถ้านายตุ่มตามบอกว่าของผมก็เรียกว่าแชร์ภาพแต่แชร์ด้วยการตีพิมพ์เป็นหนังสือวางขายมีไรายได้เข้าตัวเองซะอย่างนั้นแบบนี้ถือว่าผิดแล้วล่ะครับเอาถึงจะทําตามข้อยกเว้นแต่ขัดต่อผลประโยชน์ของนายต้นนายต้นก็สามารถฟ้องนายตุ่มตามได้เช่นกันเป็นยังไงกันบ้างครับพอได้ฟังเรื่องของนายต้นกับนายตุ่มตามหลายคนก็น่าจะเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์กันมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งวางใจเพราะในอนาคตมิจฉาชีพพวกนี้คงมีวิธีการละเมิดลขสิทธิ์ที่เราคาดไม่ถึงอีกมากซึ่งการเรียนรู้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็ถือเป็นอาวุธสำคัญของนักสร้างสารรค์ทุกคนเพื่อยับยั้งการทำลายมูลค่าความคิดอย่างการก๊อปปี้ในวันข้างหน้านักสร้างสารรค์จะได้มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้โลกใบนี้ต่อไป